ประเด็นดราม่านะคะเขาบอกว่าเดินสนามบินเบตงออกแบบมาเพื่อให้เครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์แบบใบพัดไปลงเท่านั้นเพราะขนาดรันเวย์
เอ้ยแต่เมื่อกี้ก็สวยเนาะ
สวยสิเพราะขนาดรันเวย์เดิมรองรับเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ไม่ได้ทีนี้ระยะทางการบินไปกลับดอนเมืองเบตงเป็นระยะทางรวมกันทั้งสิ้นตัวเลขกลมๆคือ 2,000 กว่ากิโลเมตรแต่เครื่องบินที่ใช้ใบพัดที่สายการบินมีใช้อยู่บินได้แค่ 1,400 กิโลเมตรและที่สนามบินเบตงไม่มีคลังน้ำมันเชื้อเพลิงดังนั้นสำหรับการใช้เติมที่สำหรับเครื่องบินนั่นก็คือถ้าเครื่องบินออกจากดอนเมืองเนี่ยจะมาลงที่เบตงก็จะต้องมีคือควรจะมีน้ำมันอะเติมที่เครื่องบินเพื่อให้บินกลับดอนเมืองให้ได้แต่ถ้าจะบินก็ต้องแวะเติมน้ำมันที่หาดใหญ่ก่อนซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนดังนั้นถ้าจะ
มันฟังดูสับสนแล้วฟังดู
คือ
ฟัง
2,000 2,000เนี่ยบินมาปุ๊บเนี่ยมันมีแค่ได้น้ำมันบินได้1,400คือบินกลับขึ้นไปได้600
อืม อืม อืม
น้ำมันหมด
ก็คือถ้าจะบินไปเบตงก็ต้องแวะหาดใหญ่เพื่อเติมน้ำมันเพราะมัน 1,400อ่ะเพื่อเติมน้ำมันก่อน
น้ำมันหมดก่อน เพราะเติมน้ำมันก่อน
เสร็จปุ๊บขึ้นจากหาดใหญ่ไปลงเบตงอีก
แล้วก็ไปลงเบตง แล้วเบตงจะกลับปุ๊บมันไม่รู้จะถึง
โอ้ยตาย
จะพอไหม
หรือไม่ถึงก็ต้องกลับมาหาดใหญ่เหรอหรือยังไง
ไม่รู้นะคิดง่ายๆก็แค่ทำที่เติมน้ำมันที่เบตงไหมไง
เห็นเขาว่าเนี่ยเขากำลังดีลกับปตท.อยู่
อ๋อเหรอ
ตามข่าว
อ๋อ
ใช
นะแค่เกิดการดีลขึ้นมาว่าจะในอนาคตจะมีการทำ
เขาบอกแบบนั้นเห่รอ
ปั๊มน้ำมันขึ้นเพื่อ
อ่ะ
แต่จริงๆมันควรจะดีลก่อนเอางบไปลงสร้างไหมอะ
เติม นั่นน่ะสิอันนี้
โอ้แต่เครื่องบินใหญ่โตอลังการมากอ่ะ
เนี่ยดูห้องผู้โดยสารสวยงามมาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีที่เติมน้ำมันโอ้ดูสวยนะ
ใช่
สวยนะ
เป็นมงเป็นไม้ดูมีลีลา
สวย สวยไงเขาถึงบอกสวยงามอลังการมากเลย
เป็นสถาปัตยกรรม
ก็เรียกว่าคิดไงแต่คิดไม่เสร็จ
คือเอางี้
อ๋อดูดี
คือเครื่องบินใหญ่เนี่ยจริงๆถ้าจะมาบินมาถึงเบตงได้เนี่ยเพราะ 2,000 กว่ากิโลเนี่ยก็คือจะต้องใช้เครื่องบินใหญ่แต่รันเวย์มันสั้นอัน
อ๋อ
ก็เลยบิน ใช้เครื่องบินใหญ่ไม่ได้
เอาก็คำถามก็แล้วทำไมไม่ทำรันเวย์ให้มันยาว
ให้มันใหญ่ขึ้นให้มันยาวขึ้น
เอามันก็แค่คิดก็แค่นั้นก็ทำให้มันมาตรฐานไปสิ
ก็นั่นไง
ฮัลโหล
นั่นไง
ทำไมไม่มีใครตอบฉันเลยอะ
มันสุดทะเลหรือเปล่ามันไปแค่สุดทะเลแล้วเนี่ยมันลงไม่ได้แล้ว
ฉันไม่ใช่คนบริหาร ฉันไม่ใช่คนบริหารงบเอาเป็นว่าคือนั่นคือการคิดน้อยคิดไม่ครบใช้งบในการสร้างไปถึง 1,900 ล้านแต่ตอนนี้ใช้งานตามวัตถุประสงค์ของสนามบินไม่ได้กลายเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพ 1,900 ล้านหมดไปอย่างน่าเสียดายและเวลา 2 ปีกว่าถูกใช้อย่างไม่เกิดประโยชน์คือมันถูกทิ้งไว้เปล่าๆมา 2 ปี
เดี๋ยวเธออย่ามากล่าวหานะเพราะว่ากรมท่าอากาศยานเขาออกมาเปิดเผยแล้วนะจ๊ะเขาออกมาอธิบายนะทุกคนฟังคำอธิบายให้ดี
อ่ะบอกมา
เล่ามาสิคะ
ฟัง
ครับผมกรมท่าอากาศยานได้เปิดเผยถึงกรณีนี้ว่า
อืม
ขณะนี้ได้มีสายการบินขออนุญาตทำการบินไว้2เส้นทางคือหาดใหญ่เบตงหาดใหญ่เขาไปกับหาดใหญ่เบตงนั่นแหละแล้วก็ดอนเมืองเบตงดอนเมืองนะครับมีแค่นี้นะ ปัจจุบันท่าอากาศยานเบตงได้มีการให้บริการเที่ยวบินทางราชการและเที่ยวบินส่วนบุคคลมาอย่างต่อเนื่องแล้ว ก็แปลว่าแค่เปิดแล้วแต่แค่ส่วนบุคคลไง
เปิดใช้แล้ว
เข้าใจป่ะ
ให้ค่อยลงกับบุคคลไหนอะ
ยังไม่พาณิชย์
ไม่มีเชิงพาณิชย์ นะอ่ะสักนิดหนึ่งครับส่วนในส่วนของการให้บริการเติมน้ำมันอากาศยานก็คือเติมน้ำมันเครื่องบินนะครับตอนนี้มีการหารือร่วมกับปตท.อยู่นะฮะมีการวางแผนจะลงทุนและแนวทางในการให้บริการในอนาคตซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะอันนี้พูดตรงหลักลอยอยู่นะครับแต่อย่างน้อยก็มีทิศทางแต่มันเปิดมันนิ่งๆอย่างนี้มา2
ระยะทาง
ปีแล้วไง
โควิดด้วยลองมองมุมนี้
2 ปีแล้วเพิ่งหารือก็ไม่รู้ว่าตอนสร้างอีกปีหนึ่งเสร็จไหมหารือแปลว่าไม่รู้อีกกี่ปีจะได้เปิดใช้นะฮะเปิดตรงนั้นได้ตรงนี้เก่าพอดีซึ่งกรมท่าอากาศยานดำเนินการก่อสร้างท่าอากาศยาน <laughs> ตั้งแต่ 6 ตุลาคมปี 58 นะครับและมีการศึกษาความเป็นไปได้ของทางวิ่งรันเวย์โดยจะต้องมีระยะของการพัฒนาตามขนาดและความต้องการเดินทางของประชาชน
อืม อืม
ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตกลงแล้วดีไม่
อืม
ตามความต้องการของประชาชน
ดีเพราะ
คือหมายถึงว่าณตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าคนจะเยอะจะน้อยเงี้ยเหรอ
เราต้องการอยู่แล้วค่ะ
สำหรับเส้นทางการบินและขึ้นลงของอากาศยานจะอยู่ในน่านฟ้าของประเทศไทยเท่านั้น
เออ ค่ะ
ไม่มีการล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใดนะครับยืนยันว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในความต้องการพัฒนาท่าอากาศยานให้สามารถรองรับการเดินทางทางอากาศของประชาชนได้อย่างเพียงพอและครอบคลุมทุกความต้องการก็ดูเป็นประโยคสวยๆมารวมตัวกัน
อืม
แต่ก็ยังไม่ระบุชัดเจนว่า
แต่ยังไงก็แต่ยังไงก็ต้อง
แต่จับต้องไม่ค่อยได้พูดตรง
แต่ยังไงก็ต้องแวะหาดใหญ่ ก่อน
ก็ถ้าจะเติมน้ำมัน
ถ้าจะเติมน้ำมัน
จนกว่าจะหารือกับปตท.จบ ในอนาคตซึ่ง
ซึ่งก็ยังไม่รู้
ยังหารือไม่จบ
อ่ะ
และ
ก็ยังไม่จบแหละ
ก็แนะนำให้ไปลงหาดใหญ่
ก็อนาคตมันไม่ใช่ปัจจุบันน่ะก็แปลว่ามันยังไม่เริ่มอ่ะ
ก็
ก็ทุกวันนี้คือลงหาดใหญ่แล้วก็ต้องขับรถถ้าอยากจะไปเบตงก็คือขับรถอยู่ประมาณ4
เข้าใจป่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
จากหาดใหญ่ไปเบตง
ใช่
ก็นั่งเครื่องไหมล่ะ
ก็นั่งไม่ได้ไง
ก็ในเครื่องไม่ได้ไงเครื่องไม่มี
ก็มันมีเครื่องเบตงไปหาดใหญ่ไงแต่ก็รอหน่อย
ก็เครื่องมันยังไม่มี
อ่ะ
เครื่องยังไม่มีไง
เขา
แต่เขาพูดว่าเป็นเครื่องส่วนบุคคล
เครื่องมันไม่มีใช่
กับรับราชการ
ใช่แปลว่ายังไม่มีเชิงพาณิชย์
และงงว่าทำไมบุคคลบินได้
เอาคำถามเอาตอบคำถามแค่นี้ง่ายๆนะฮะกรมท่าอากาศยาน
ส่วนบุคคลคือ
ถ้าผมจะไปเบตงผมซื้อตั๋วเครื่องบินได้ไหมตอบ
ไม่ได้
ไม่ได้จบ จบปะจบ
แต่ถ้าเรามีเพื่อนมีเครื่องบินส่วนตัวเราไปได้ไง
เราไปได้จ้ะเพราะฉะนั้นสร้างไว้เพื่อเครื่องบินส่วนตัวหรือ
ใช่ เป็นเครื่องบินเล็กไง
ก็คือ
ราชการเหรอ
นั่นน่ะสิ
แต่เครื่องบินเล็กอะก็ต้องเติมนะแวะเติมน้ำมันนะ
อ่ะ นี่ ไม่ได้กวนนะไม่ได้กวนแต่ว่ามันเป็นคำถามที่คุณต้องตอบจริงๆแล้วคุณอย่าเผลอโกรธผมนะ ถ้าคุณเผลอคุณควรเผลอโกรธตัวเองก่อน
แล้วสร้างแล้วมันก็น่าจะให้บินได้จบไหม
จบสิ
แต่เรา
จ้ะจบเถอะ
จบค่ะ
<laughs>
AMARIN TV.